หนึ่งสองสาม โอ้ย นับทำไมเนี่ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาดังๆเลยนะแบบดัง
สองสาม
โอเคไม่ได้หรอ
ตาเรากันเน่ากันเน่ากันเน่าเลย
ตานะคะ
โอเค
สองสาม
เย้
ต้องเลยเย่
อะไรนะ
สองสาม
เอาพร้อมครับทางนี้เอาเลยครับ
สว่างไปลูก
เรียบร้อย
เอ๊ะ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 
หนึ่งสองสาม เย้
ทุกคนชี้ไปตรงกลาง
เขา เขาไม่คิดก็จะคิดคราวนี้แหละ
หนึ่งสองสามเย้
อย่าลามเร็ว
เอานี่มาเลย
เฮ้ยโอ้เอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาไปลงเฟซ
ไม่ค่ะ
เร็วเร็ว
นิวนิว
ครับผม ชื่อน้องอะไรครับแต่พี่ไม่มีปากกา ได้ละ น้องอะไรนะครับ สแตม
เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
ให้น้องเปลี่ยนชุดก่อน ไปไม่ได้
สแตมนะ S T A M T S T A M สแตมเขียนไงอ่ะ สะกดว่าอะไรวะ S T A
เขียนเขียนเป็นภาษาไทยก็ขอไฟตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวน้องแป๊บนึงนะครับขอขอขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวออกมาเจอกันแป๊บเดียว
เก็บรายละเอียดไม่ได้ช้อนรายละเอียดมาจำได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้น้องไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง ถ่ายใกล้ไปไหม กะว่าจะเอา
เก็บสิว
สิวเก็บสิวทุกเม็ดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอให้น้องไปเปลี่ยนชุด มานิวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับแป๊บเดียวสัญญาแป๊บเดียว
รอรอให้น้องไปแต่งเปลี่ยนชุด